ISO 7เครื่องดื่มผลไม้พืชผักผสมชนิดผงครับใครก็ตามที่ไม่ชอบกินผักผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับประโยชน์เต็มซองครับผมเครื่องดื่ม ISO 7ประกอบไปด้วยผงพืชผ,ผักผลไม้ได้แก่แบคโ r เรนส้มแมนดารินองุ่นขาวอางุ่นแดงสับปะรดแอปเปิลสตรอเบอร์รี่เชอร์รี่เกรปฟุตบิลเบอร์รี่ ข้าวสาลีแอปเปิลมะเขือเทศหน่อไม้ฝรั่งชาเขียวและบอกโคลีครับนอกจากนี้ยังมีผงเอลเดอบรีผงแคนเบอรี่และผงอาเซโล,ลา่าและยังมีกรดซิตริกอีกด้วยนะครับกรดซิตริกค,คืออะไรกรดซิตริกเป็นกรดอินทรีย์ที่อ่อนแอมักเกิดขึ้นตามธรรมชาติในการผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้รสเปรี้ยวเช่นส้ม และมะนาวเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมีรสเปรี้ยวจึงช่วยในการย่อยอาหารหากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมวิธีการรับประทานก็ง่ายมากครับแค่ฉีกซองใส่น้ำ250มิลลิลิตรเขย่าให้เข้ากันดื่มได้ทันที ISO7 เครื่องดื่มผลไม้พืชผักชนิดผงถ้าไม่ดีไม่บอกต่อนะครับ ISO 7 by Zulia.